สวัสดีครับกับช่อง Card Game Center นะครับ อันในวันนี้ก็มากับหน้าของ Playmat ที่คุ้นเคยของช่องเราเนาะซึ่งจริงผมพยายามจะเอาเป็นพื้นดำนะ เพราะว่ามันจะดูคล้ายกับช่องอื่นด้วยนะ ก็เดี๋ยวว่าอ่างว่ารอบหน้าเดี๋ยวหา playmat เดี๋ยวถ้ามีตังค์นะเดี๋ยวหา playmat ใหม่มาเป็นเอ่อที่เราเอาไว้เป็นประจำดีกว่าเนาะ ก็อันนี้เป็น playmat แรกที่ผมมีเนาะอ่ะนอกเรื่องมากับอันนี้เป็นรายการใหม่เนาะสำหรับช่อง Card Game Center ก็คือ ComboDeck by Center นะ ซึ่งรายการนี้จะเป็นรายการที่จะเป็นการสอน combo จาก deck profile ซึ่งไอรายการเนี้ยมันจะไม่ทุก deck profile นะ เป็นเฉพาะที่ผมจะคิดได้เท่านั้น เป็นคิด combo แบบที่ผมพอจะคิดได้ ซึ่งซึ่งผมก็เคยจะคิดที่บอกไปว่าใน list ของ deck profile ของแจ็คเนาะ ซึ่งเรามีคลิปสำหรับแจ็คมาสามคลิปแล้ว นี่คือคลิปที่สามเนาะ ก็ มอบให้เขาหน่อยแล้วกันเนาะ ก็แจ็คของโกลเด้นที่ผมบอกว่าผมมี combo ซึ่งอยากจะสอนมากเลย เป็น combo ที่ฟาร์มโกงเนาะ ซึ่งถึงแม้ว่าใน Free Fight มันจะเกลือๆก็เถอะเนาะ ซึ่ง อ่ะ combo เนี่ยผมจะเออนี่เป็นคลิปแรกที่จะสอนเนาะ ก็ห้ามมีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยเนาะ ซึ่ง combo เนี่ย อันนี้จะขอเริ่มจากการ random ของกองก่อนเนาะ เพราะว่า deck เนี่ย ผมเคยคิดว่าถ้ามันมีการ์ดฟาร์มเนี่ยมันมีมันมันเคยผมเคยเล่นเกลือเกลือแบบเกลืออยู่นะ แต่มันไม่ได้เกลือมากก็คือเป็นแจ็คกาแล็กซี่สองใบแล้วมีการ์ดฟาร์มอยู่เนี่ย ก็มันจะดูยังไงนะ อันนี้มันเรียกว่าเกลือไหม ก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้จะลองแบบ random การ์ดจั่วก่อนนะ เรา random ดูก่อนโอ้ยกลับได้นะ ก็มาดูกันว่าเราจะฟาร์มอะไรได้มั่งนะ สมมุติว่าอ่ะเราจะเลือกว่าเป็นคนแรกหรือคนที่สองดี เอาเป็นคนแรกแล้วกันนะ ดูว่าดูซิว่าเราจะฟาร์มอะไรสักแค่ไหน มา ลองดอดู ได้ Dragon Arm มาหนึ่งใบนะ ซึ่ง อันเนี้ยอยู่ที่แต่ละคนว่าจะชาร์จอะไรนะ แต่ผมขอเรียกว่าไม่ชาร์จแล้วกัน เพราะผมต้องการ into ในการมาฟาร์มจั่วนะ อ่ะ เวทใบแรกที่เราจะใช้ก็คือ Fate Information จ่ายหนึ่ง gauge เพื่อเปิดดูการ์ดสามใบบนสุดจากกอง อ่ะ มีการ์ดตัวนี้กับตัวนี้ ซึ่งเรามี drop แล้ว ไอตัว Galaxy Dragoner เรา call ได้แล้ว อ่า ผมเอาอันนี้ขึ้นแล้วกัน แล้วเนี่ยเอาไว้ เพราะว่าเราจะ call Galaxy นะ ดังนั้นก็ call ตัวนี้ไป มันมี Dragon Arm ตัวนี้นะ แต่เป็น turn แรกผมจะไม่ call นะ เพราะมันตีได้แค่ครั้งเดียว อ่ะ Galaxy ก็ call จากมือไม่ต้อง gauge เนาะ เอา Dragon Arm นี่เข้า soul skill นี่จั่ว จั่วได้อะไรเนาะ โอ้ จั่วได้การ์ดฟาร์ม ก็ถอด จั่วการ์ดสองใบนะ โอ้โห นี่ นี่คือเหตุผลนะที่มันจะเกลือง่าย เพราะว่าการ์ดมันติดกันเนี่ยแหละนะ แปะเทมนะ มี skill จ่ายหนึ่ง gauge เอานี้เข้า soul แล้วก็แบบสุดเข้า soul ก็เกลือตามสภาพนะ แต่ได้แจ็คกาแล็กซี่มาอยู่ใน drop ก็ถือว่าใช้ได้ ถามว่าเล่นอะไรได้อีกก็เล่นอะไรไม่ได้ละ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเล่นละ นะก็ อันนี้เราตีสมมุติสักสามครั้งเนาะอย่างต่ำส่วนใหญ่ก็มักจะสามครั้งอยู่ละนะ combo นี้เราได้มือคืนกี่ใบ อันนี้ผมจะเล่นอยู่ที่มือก่อนนะอ่ะเราได้มือกลับมาหกใบทั้งๆที่ สนามเราเต็มบอร์ดมี drop มีอะไรแต่ gauge ไม่มีแล้วนะเพราะว่า golden ไม่ขึ้นถ้า golden ขึ้นจะมี gauge ไว้เล่นอยู่นะ ก็ประมาณนี้ ถามอ่ะ เรื่อง combo ในการ random เนี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเล่นได้เล่นได้เรื่อยๆเลยพอหลังจากคู่แข่งเรามีการ์ดกันอยู่แล้วอ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดมาติกเบสเนาะสมมุติว่าเขาตีแต่พลังชีวิตเราเราก็ถอดไปสอง soul ใช่ไหม ก็ชาร์จฟื้นจั่ว ชาร์จฟื้นจั่วสมมุติปาไปสองใบ เราในกรณีสมมุตินะเราก็ได้โอ้เราได้ golden มาเล่นนะ ซึ่ง deck เนี้ย key หลักไม่มันก็เป็นอยู่ที่ golden นี่แหละเพราะว่า gauge มันจะขาดที่จริงมันก็ gauge gauge เนี่ยในการ call monster มันไม่เสียหรอกมันจะไปเสียกับตรงดาบ เออการ์ดกันของ docking แล้วก็อะไรต่างๆนานาอย่างเช่นไอตัว Dragon Arm ของเอออันนี้ก็ใช้ gauge ของ Charger ใช่มันต้องใช้ gauge ในการจั่วซึ่งถ้าเกิดเขาตีตัวเนี้ยเราจะต้องเสีย gauge เราจะต้องใช้ golden กับ Dragon Arm ชาร์จ gauge เพื่อเป็นตัวดอง gauge ไว้นะ เพราะเราจะประหยัด gauge ในการ call อย่างเช่น call golden เนี่ย call ฟรีเลยเพราะว่ามันไม่เสีย gauge เพราะอันนี้มันลด gauge ให้นะ สมมติอ่ะ หลังจากคู่แข่งตีไปสักสามครั้งอ่ะลองเปิดดูสิอ่ะมี Charger กับ Galaxy มันสามารถนำสองใบขึ้นมือเล่นหนึ่งใบลงหนึ่งใบเออซึ่งเอาขึ้นมือเนี่ยผมรู้สึกเสียดายตัวนี้นะเราจะเก็บไว้ Cross Knight เราจะต้องเอาเนี่ยเข้า gauge ไปก่อนอันสองใบขึ้นมือ ก็ combo ที่ผมจะคิดนะเหมือนเล่นสดๆให้ดูแล้วกัน แบบไม่มีคู่แข่งอันนี้แบบเห็นมือของผมนะ ในสถานการณ์อันเดี๋ยว combo จริงๆเดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงเออตัดไปอีกช่วงหนึ่ง เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยแหละอ่ะ สมมติอ่ะ draw อืมถ้าสอนไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยอันนี้ คิดว่าผมจะชาร์จอะไรดี Galaxy มันไม่มี soul แล้ว ก็แต่ใน drop ก็ลองสมมุติชาร์จ Galaxy ลองดวงดวงดูว่าได้ Mayday มา Mayday Cross Knight Cross Knight เสร็จปุ๊บ skill นี้จั่ว โอ้ได้ Prismatic เอา Mayday ไปปั๊มปั๊ม Dragon Arm ไปก่อน คิดอะไรไม่ออกปั๊ม Dragon Arm ไปก่อน เพราะว่า golden มันถอด soul บึ้มอยู่แล้วกด skill ไป ยัด เอ่ออาร์เซนอลกับสุด Triple Buster ไปโอ้ดวงดีนะเนี่ย อ่ะ แปะ golden ไม่ต้องจ่าย gauge นะก็บึ้มบึ้มไปก็ได้ gauge คืน มันก็ combo คร่าวๆนะมันดูไม่มีความหรูหราแต่สังเกตว่าแจ็คเนี่ยมือมันจะอยู่ที่หกเลย ถ้าเกิดฟาร์มอยู่เรื่อยๆนะอินทูยังยังยังได้มือคืนนะถึงแม้จะใช้ไปแล้ว สังเกตว่ามือแจ็คก็ยังจะอยู่ที่หกถ้าเกิดเราได้ combo ฟาร์มนะมือก็ยังอยู่ที่หก พอถ้าเกิดมือมันขึ้นมาแบบให้ฟาร์มได้ตลอดมันจะฟาร์มได้เรื่อยๆเลยนะอ่ะสำหรับช่วงนี้ก็ ดูไว้เป็นคร่าวๆสำหรับ combo เนาะ combo แบบเรื่อยๆอ่ะเล่นแบบฟาร์มเรื่อยๆ ซึ่งผมมีการคิด combo แบบฟาร์มแบบหนักที่สุด คิดว่ามันหนักที่สุดแต่ผมเคยทำได้เท่าเท่าที่คิดดูนะ มันจะมีการ์ดใบนี้ การ์ดใบนี้ Fetch Information มันช่วงต้นเกมมันสำคัญมาก อ่ะ เราจะไอ้การ์ดใบนี้เป็นฟาร์มเหมือนกัน ซึ่งผมขอสมมุติว่าเป็นกรณีที่กด overturn ไปแล้วนะ เพราะว่า overturn มันก็ขึ้นบ่อยอยู่ กรณี เพราะยังไงผมก็ไล่เฉพาะตอนกด overturn ซึ่งมันก็ฟาร์มหนักอยู่แล้วนะ หรือจะเป็นยกกรณีพิเศษดี อ่ะ อันนี้เป็นหนึ่งกัน หนึ่ง มันจะดูเยอะเนาะ แต่มันโอกาสทำมันมีนะ ผมว่า ผมว่าเคยผมผมทำได้อยู่ เพราะว่ามันจั่วได้เรื่อยๆอยู่แล้วมันการ์ดกันติดกัน อืม อ่ะพี่ว่าติดเบสนะ การ์ดกี่ใบ มันมีมอนเนี่ย อันนี้คือฟาร์มแบบหนักมาก คือการ์ดพวกนี้เอาไว้ใช้ฟาร์มจริงๆเลย อินทูผมยกตัวอย่างมาแค่หนึ่งใบนะ อ่า แล้วก็มีตัวอย่างอยู่แค่สอง gauge อันนี้คือ combo ที่หนึ่ง อ่า ขึ้นไว้ก่อนเลยหนึ่ง combo ในการฟาร์มจั่ว ซึ่ง เรามีเนี่ย เราแค่สมมุตินะ อ่ะ ไอกองนี้เอาออกไปก่อน สมมุติว่ามือเราประมาณนี้แล้วกัน เรียกว่ายังไงดี อืม มือเรามีตัวนี้ อ่ะ จั่วสอง จั่วได้นี่นี่ แล้วก็ อ๋อ อันนี้มันเป็นช่วงกันเนาะ อ่ะ เอาไว้สมมุติว่าเป็นสามเป็นสุดถึก เอาจริงๆมันถ้าเกิดดวงดีจั่วได้ก็คือดีอ่ะ เอามือน้อยๆไว้ก่อนนะ เอาจริงๆอ่ะ มี combo เนี้ยก็ได้จั่วทั้งสองแหละ เรา call ตัวนี้ไปก่อน แล้วก็มีอะไร ที่จริงมันมีสตาร์สตาร์แจ็คดีแพร์ด้วย แต่ผมขอออกไปก่อนนะ อ๋อ ให้เอามาด้วยก็ได้สตาร์แจ็คดีแพร์ อ่า combo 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 อึ๊บ อ่ะ ดีแพร์แล้วกัน เอาเป็นว่าไม่ไม่ต้อง <laughs> เอามาอยู่ในมือนี่แหละ ผมจะให้ดูแบบชัดๆ แบบคมชัด เอช ดี ไปเลยนะ ก็ก่อนอื่นเลย มีไอ้นี่ไล่ไป ทิ้งดราก้อนอาร์ม จั่วการ์ดสองใบ อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างมือที่ได้มานะ ซึ่งมันอาจจะเป็นหนึ่งในพวกนี้ก็ได้นะ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ เพราะว่ามันจั่วเยอะ อ่ะ จากนั้นสมมุติว่าหนึ่งในนี้มี repair เงี้ย ก็เข้า soul ชาร์จหนึ่ง gauge ชาร์จหนึ่ง gauge skill ของ Dimension E อ่ะ เอาลง drop ไปก่อน Dimension E ก็จั่วก่อนหนึ่ง จั่วก่อนหนึ่งใบ skill Charger จ่ายหนึ่ง gauge ก็จั่วอีกหนึ่งใบ ซึ่งในการจั่วพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะมีหนึ่งในนี้ ผมขอบอกไว้เลยว่ามีแน่ๆ เพราะว่ามันจั่วอีกรอบหนึ่ง จั่วอีกสอง อ่า นี่เราได้มือมาหกใบ อันนี้แล้วก็อย่างที่ผมบอกหนึ่งในนี้มันต้องมีการ์ดพวกนี้ ซึ่งอาจจะไม่ใช่การ์ดพวกนี้ไอ้พวกนี้เอาออกเป็นกรณีพิเศษไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเป็นแต่ยังไง into อ่ะมันขึ้นเยอะอยู่แล้วเพราะมันผมใส่ไปตั้งสี่ใบแต่ไอเนี้ยมีโอกาสขึ้นแล้วก็ อันนี้ขึ้นบ่อยจนผมชาร์จไปบ่อยมาก นะอันนี้เป็น combo ฟาร์มที่ combo ต่อๆกันนะก็คือการนำ Dragon Arm เข้า soul เพื่อจั่วไอ้นี้ถอดเพื่อจั่วอันนี้ทิ้งเพื่อจั่ว ซึ่งมันจั่วได้ตั้งหกใบอันนี้คือกรณีที่ผมฟาร์มโดยใช้การ์ดในสนามกับเวทมนต์ในมือ มาอยู่มาต่อกันที่ในกรณีที่ผมกด overturn ไปแล้วผมมักจะไล่ใน turn คู่แข่ง หลังจากที่ตัดเกมไปแล้วอันนี้คือมือกรณีพิเศษนะเอามาไว้ตรงนี้เลย ซึ่งการตื่นของผลึกสวรรค์ก็ชาร์จสาม gauge จบการ์ดสามใบ มือที่ได้มานะสามใบ นี่ใน turn คู่แข่งนะ แล้วก็ ใช้เสร็จแล้ว เขาตีเขาตีมาเขาต้องตีอยู่แล้วล่ะเราไล่ docking ไปจะหนึ่ง gauge แน่นอนเราต้องใส่ตัวนี้อยู่แล้ว Charger เพราะฉะนั้นเราจะเสีย gauge เพิ่มหนึ่ง gauge ในการจั่วอีกหนึ่งใบ skill Dimension E จั่วอีกหนึ่ง ผลจากการผลึกสวรรค์กับ docking เราได้จั่วมาห้าใบ ยังไม่หมดเรามี Into the Future ในการขัดเขาอีก ถอดเพื่อจั่วอีกหนึ่งใบเราได้มือมาอีกหกใบว้าว ซึ่งมือมันมีโอกาสก็คือที่จั่วมามันมีโอกาสที่จะติดในหนึ่งที่ผมเคยใช้ไปที่ผมเคยบอกนะเพราะว่ามันจั่วเนี่ย มีนั่งสิบสองใบมันคงจะไม่ไม่มีทางนะว่าที่มันจะจั่วไม่ได้ยกเว้นว่ามันจะมีเกลือๆอย่างเช่นแจ็คขึ้นมาสี่ห้าใบอย่างเงี้ย นะแล้วก็หลังจากจบที่เขาตีเสร็จหมดแล้วก็ สมมุติอ่ะอย่างต่ำอย่างผมนี่อย่างต่ำนี่ผมคาดการไว้คือสามใบนะ ก็เปิดสาม อ่ะมีแจ็คกับนี่มาต่อ combo อีกสมมุติว่ามีแจ็คอยู่แล้วเราสมมุติไว้อยู่แล้วเราไม่เอาแจ็คก็ได้เพราะแจ็คเต็มมือจั่วโอ้เยอะแยะอ่ะสองใบนี้ขึ้นมือไปเราได้มือมาอีกแปดใบใน turn คู่แข่ง เป็นอะไรที่เยอะนะ นะ มาดู combo มาดูมือที่ผมจั่วได้กันว่ามีอะไรบ้างมีจัด phase มี into มีจั่วมี Dimension E โอ้เนี่ยมันจะมีการซ้ำด้วยซึ่งโอกาสที่จะได้แบบนี้เต็มๆก็ยากเหมือนกันแต่มีโอกาสทำได้เหมือนกันนะ อ่ะ มาลองดูมือลองมาเล่นดูมือที่ผมจั่วได้ดีกว่านะอ่ะเอาออกไปเลย มือที่ผมจั่วได้ก็อ่ะจากนั้นก็ดอ อ่ะ แจ็คเยอะ ชาร์จไปนะสมมุติเฉยๆนะ <laughs> ดอโอ้ ก็ไม่มีอะไรมาก อืมมือประมาณนี้ Fetch Information เลยอันดับแรก เปิดดู Triple Buster Triple Buster ลง drop แน่แน่แต่มันไม่มีมอนให้หยิบ มันบอกไม่เกินใช่ไหม ขอดูก่อนนะ มันบอกว่า นำ monster size สองหรือต่ำกว่าหรือ item ไม่เกินหนึ่งใบ ผมไม่หยิบก็ได้ ผมเอาลง drop แต่ผมอย่างที่บอกเห็นไหม ถ้าเกิดเราเปลี่ยนจากจุเปลี่ยนจากไอเนี้ยมันเปิดสามอ่ะ มันจั่วเปิดสามใช่ปะไอไอสองใบเนี้ยมันอยู่สองใบบนสุด ถ้าผมเปลี่ยนจาก เปิดสามเป็นจั่ว เราจะมีโอกาสจั่วได้ Into กับ The Future กับ Prismatic Blade แต่ผมเลือกที่จะเปิด ไม่เป็นไรนะ ผมไม่ซีเรียส อันนี้ อันนี้มัน gauge นี่วะ อืม ผมเอาไม่เกินผมทิ้ง Triple Buster ไปเลย เพราะผมไม่ต้องการให้มันอยู่ในมือนะ อ่ะ ก็ ใช้ไอ้นี่แล้วกัน ทิ้ง Dragon Arm เลือกทิ้งอะไรดี random ทิ้งแล้วกัน เอา Mayday ไป random ดีไหมเนี่ย <laughs> เอานี่แล้วกัน จบการ์ดสองใบ ปึ๊บ แจ็ค แจ็คกับ เอ่อ Dragon Arm อีกหนึ่ง อ่ะ ผมก็จะมา call Dimension E เป็นตัวแรกนะ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้นะ อยากจะ call Dragon Arm Cross Knight นะ แต่ถ้าเกิดมันอยู่ในมือเนี่ย ผมมักจะเอาไป ทิ้งมั่ง นู่นนี่นั่นมั่งชาร์จทิ้งมั่ง เพราะว่าต้อง เพราะว่ามันมี คือข้อเสียของ Dimension E ก็คือที่มัน มันเป็นไซส์หนึ่งเนี่ยแหละ ผมก็เลยแบบ มัน Cross Knight กับแจ็คไม่ได้ เพราะมันเกินไซส์ไง อ่ะ มันปิ๊บอย่างนี้ว่าผม call แจ็ค call ไม่ต้องจ่าย gauge เอาอะไร cross เอา triple ไปแล้วกัน cross อ่ะ skill Dimension E จั่ว อันนี้เป็นอะไรที่ผมทำบ่อยที่สุด เพราะว่า Charger มันมีแค่ใบเดียวใน deck นะ อ่ะ จากนั้นคิดว่าผมจะถอดไหม ผมไม่ถอดหรอก ผม call Mayday ไป cross แล้วก็ผมไม่ถอด Triple Buster นะ เพราะว่ามันยังเกลืออยู่ ตัดเวท อ่ะ ที่จริงถ้ามันมี item อ่ะ ผมจะ อ่ะ เออ มันมีนี่หว่า อ่ะ แปะไป <laughs> อ่ะ มี item เงี้ย ผมจะเลือกถอดอะไรก็ได้แหละ โดยใช้ Star Believer ผมจะถอดอะไรก็ได้ ผมถอดตัดเวทไป อ่ะ ก็ได้จั่วอีกสอง เนี่ย มันจั่ว ถ้าเกิดมีเรื่อยๆ ก็จั่วเรื่อยๆอ่ะ เพราะว่าแจ็คมันปั๊ม soul ได้อยู่แล้วด้วยจาก J Star Saber นะ ก็จ่ายหนึ่ง gauge ไป คลิปนี้ไม่รู้จะนานหรือเปล่านะ ผมขอดูไปก่อน อ่ะ cross แล้วก็ไปสุด cross อันนี้เกลือไปหน่อย อ่ะ แจ็คโกลเด้น มือมันก็จะหนาๆตลอดนะ ซึ่งที่เล่น Free Fight นี่มันน่าจะเกลืออย่าง มันเกลือเกินไปเนาะ ผมเลยฟาร์มไม่ได้ มันไม่มีตัวเนี้ย ตัวนี้คือตัว key หลัก ซึ่งผมใส่สี่ อะไรที่ผมใส่ไปเยอะๆนี่ผมจะใช้เป็น key หลักนะ แต่แม่งไอ Impact Mon เนี่ยใส่ไปสองขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้ใน Free Fight นะ ก็ นั่นแหละ ตามที่เห็นนะ combo ฟาร์ม มันก็จะได้ประมาณนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆ ซึ่งเรามีเอ่อ Mayday ก็ combo ต่อ อันนี้จะเป็น combo ที่สอง combo ต่อไป เดี๋ยวไป combo กับต่อไปดีกว่า อ่ะ combo ที่สอง ผมว่าไอ combo เนี้ยเป็น combo การตีที่โคตรจะรัวเลย คือเราได้ผลประโยชน์จากการฟาร์มอยู่แล้วเนาะ อ่ะ มีมีเอ่อ Overturn หายไปไหนอ่ะแล้วก็ Impact Mon มีส่วนอยู่ แต่ผมบอกแล้วไงว่า ผมบอกไปในโปรไฟล์แล้วว่า Impact Mon เนี่ยไม่ค่อยได้ call ขาต้องขาตั้งขาตั้งกล้องสั่นหน่อย ซึ่งตัวประกอบในการบุกเนี่ย มันจะมีอยู่ประมาณนี้ Impact ส่วนใหญ่เนี่ยบุกมันจะมีอยู่แค่สองตัวเนี่ยแหละ Golden กับ Galaxy ไอเนี้ย Overturn เอามาช่วงที่มันขัดขัดตอนที่ไม่มีอะไร call เฉยๆหรือไม่ก็เนี่ยอะตัวบุกแรงนะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเอาไอเนี้ยกับไอเนี้ยบุกมากกว่าในการในความคิดของผม อ่ะ อันนี้เป็นตัวเสริมเนาะขัดระหว่างสำหรับ Dragon Arm ที่ใช้ใช้เนี่ย ที่แบบผมมั่นใจว่ามีอยู่มีสองตัวนี้อยู่ใน soul ก็ถือว่าน่าจะเกือบปิดเกมได้เนี่ยก็คือสามตัวดีกว่า อ่ะ ก็คือสามใบนี้ ที่สามารถจะคิดว่าปิดเกมได้นะ แล้วมี soul หนาๆเอาไว้ให้ into บุกแบบถอด soul stand ตีเงี้ย Triple Buster ยิ่งมีเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี ซึ่งถ้ามีสองเนี่ย คือคู่แข่งจะเจ็บมาก เอออยู่ไหนนะ Triple Buster อ่ะ ถ้าเกิดเราทำได้นะ ซึ่งอย่างต่ำหนึ่งใบก็ถือว่าเจ็บแล้ว อย่างผมว่านะ อ่ะ สมมุติว่าไอ้พวกนี้มันอยู่ใน drop แล้วกันมั้ง เอา เอานี้ไว้ในมือ เอานี้ไว้ อ่ะ ไอ้ Impact ของมันเนี่ยเอาไว้ในมือ มีโอกาส call ไม่ call ก็ไม่รู้เหมือนกัน Galaxy อ่ะ เอาไว้อย่างนี้ อ่ะ Impact Call เอาตัวนี้ไว้ใน drop ดีกว่า เป็น combo ที่โคตรจะรัวเลยนะ ที่จริง combo สูงสุดของ deck นี้ผมยังไม่รู้เลยผมสามารถทำให้ตีได้กี่ครั้ง ผมก็จะทำให้ดูในสดๆ อ่ะ ไม่ต้อง drop อันเนี้ย ไอ้แจ็คเนี่ย ถ้าแจ็คเป็นไม่ได้เอาไว้ถม drop ไปเลย อ่ะ เกรดเอาประมาณสักสี่ห้า gauge ไปแล้วกันสมมุติไป เพราะว่ายังไงมันปั๊มได้อยู่แล้วนะ ไม่ต้องห่วงเรื่อง gauge deck นี้ ยกเว้นว่ามันจะเกลือ นั่นแหละ ผมมีอยู่อย่างเดียวยกเว้นว่ามันจะเกลือ เพราะว่าผมทำได้ ผมทำมาหมดแล้วไง ผมเลยมาสอน combo สำหรับ deck นี้นะ บอกแล้วไงว่ารายการเนี้ยมันจะเป็นรายการที่จะไม่ไม่ทุกไม่มีทุก deck นะ เพราะว่า combo deck นี้เป็น combo ที่ผมคิดได้แบบโคตรภูมิใจคือแบบผมไม่เคยจัดแจ็คได้โหดขนาดนี้มาก่อนอะคือผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะ ผมแบบหืคิดว่า deck นี้ผมพอใจแล้วอะพอใจแบบพอใจมากๆแล้วอ่ะก็มาเริ่มกันที่อ่ะอย่างต่ำ Triple Buster หนึ่งใบกับไอ้นี้ ซึ่งการ Cross Knight เนี่ยต้องมี Double Attack อ่ะซึ่งอ่ะแจ็คตัวนี้มีอยู่สี่ critical มีอยู่สี่ critical มี Double Attack ทั้งหมดทำได้แปด critical ตีตีแปด critical ซึ่งแจ็คตัวนี้มีความสามารถ Galaxy Wing Galaxy Wing เราสามารถเลือกหนึ่งใบ สมมุติว่ากด Overturn ไปแล้ว ยังไงก็กดอยู่แล้ว ถ้าไม่กดผมคงไม่ call ถ้าเกิด อ่ะ ในกรณี สอง กรณี สมมุติว่ายังไม่ได้กด Overturn ผมจะ call เป็น Galaxy Dragoner ตัวนี้ ไม่ก็โก Shining แต่ถ้าเกิดกด Overturn ไปแล้ว คุณค่าของ สอง ใบนี้มันจะต่ำไปทันที จะกลายเป็นตัวนี้แทน ก็ถ้าเกิดกด Overturn ไปนี้ ถ้าเกิดไอ้นี้อยู่ใน drop ใช้ แต่ถ้าเกิดยังไม่ได้กดไอ้ตัวนี้ ถ้าเกิดมีไอ้นี้อยู่ใน drop ไอ้เนี้ยไม่ต้องใช้เลย มันเสีย gauge ใช้สองใบนี้ดีกว่านะ แล้วก็หากกด Overturn ไปแล้ว แต่ไอ้นี้ไม่มีอยู่ใน drop ก็ใช้พวกนี้เหมือนเดิมนี่แหละ ไม่ก็ Golden Golden เออใช่ ผมควรเอา Golden มาอยู่ใน drop ด้วย Golden เนี่ยเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะดีมากในการที่เอามาใช้ skill Galaxy Wing ในกรณีที่ไม่มี Impact Mon ตัวนี้ แต่มีสามร่างนี้ มีโอกาสอยู่แล้วล่ะ ผมใส่ไอ้นี่สี่สี่สองสี่สี่สามผมใส่ไปเยอะอยู่ ไอ้นี่ถึงขั้น buddy เลยนะ ถ้าเกิดในกรณี Galaxy Wing ผมจะเลือกเป็นตัวนี้เพราะมันมี Double Attack สองตัวนี้จะลดคุณค่าไปทันที ถ้าเกิดมี Golden แต่ถ้าเกิดไม่มี Golden กับ Impact ผมก็ก็นี่แหละ อย่างที่บอกสองใบนี้ ในกรณีที่ยังไม่กด Overturn นะ อันแรก ก็คือปื้บ ถามว่าแจ็คตัวเนี้ยมีสาม critical แล้วมี Double Attack ก็ทั้งหมดหก cri โอ้แปดบวกหก แปดบวกหกก็เท่ากับสิบสี่ สุดยอดไปเลย นี่แค่สองนี่แค่ตีธรรมดานะสิบสี่ critical เป็นอะไรที่โคตรจะรุนแรงเลยผมว่านะ อ่ะ อันนี้ในกรณีที่ยังไม่ได้กด overturn แล้วไม่มีไอ้นี้อยู่ใน drop นะ แต่ในกรณีที่ไม่ได้กด overturn แล้วไม่มีสองใบนี้อยู่ใน drop ก็จะต้องเลือกเป็นตัวนี้ อันนี้จะ wave น้อยหน่อยแต่เพื่อคือยังไงอ่ะ เราต้องทำให้เราได้กด overturn อยู่แล้วนะ ผมก็จะเลือกเป็นตัวนี้ แล้วตีไปเลยสาม critical ก็แปดบวกสามก็เท่ากับสิบเอ็ด turn นี้ตีไปสิบเอ็ดแล้วก็รอตั้งรับ แน่นอนว่ามือตั้งรับผมมี Into the Future ใส่ไปตั้งสี่ใบ Blocking สาม แล้วก็ตัด fade สอง แล้วก็ไอ Jupiter Barrier สอง ซึ่งมันต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งที่ขึ้นมามั่งแหละ ในการฟาร์มนะ เพราะว่าในการฟาร์มของแจ็คเนี่ย ชาร์จก็คือชาร์จ จั่วก็คือจั่วไม่เหมือนกับกาก้าที่เอาแต่ชาร์จจั่วนะ กับดีแชร์ เพราะว่าจั่วก็คือได้จั่วก็คือการ์ดจะไม่หลุดเข้า gauge แน่ๆ ยกเว้นว่าจะชาร์จอย่างเดียวเราก็จะไม่รู้ว่าอะไรเข้า gauge ก็คือชาร์จก็คือแยกไปเลยเพราะว่า Golden ก็คือชาร์จของ Golden ไปเลยมันมันมีแค่ชาร์จฟื้นนะ ไม่มีจั่ว แต่จั่วก็คือจั่วไปเลย จั่วกับฟื้นกันนะ อ่ะ อันนี้พอกดเป็น overturn อันเนี้ยถ้าเกิดเราแปลงเป็น overturn อ่ะ เราแปลงเป็น overturn เรามักจะไม่เพิ่ม wave นะ เพราะว่าเราต้องการให้ overturn ได้กด หลังจากกด overturn ไปแล้วเนี่ย overturn เนี่ยไม่ต้อง call หลังจากอ่ะกลับมาที่ combo นี้ เราบอกไปแล้ว หมดไปแล้วกับ combo ที่ยังไม่ได้กด overturn นะ มา combo ที่กด overturn ไปแล้ว มีตัวนี้อยู่ใน drop ซึ่ง Impact Core Impact Core เนี่ยมันสามารถเลือก Dragon Arm หนึ่งใบเข้า soul ได้กับกอง ซึ่งผมก็จะเลือกใบนี้กับใบนี้ใช่ไหม ก็สามารถตัวเนี้ยจะมีห้า Critical Double Attack ก็หลังจาก แปด ไปแล้วก็เป็น สิบแปด Critical ตัวนี้มันเป็นตัวที่ทำได้เจ็บมากเลยนะ อ่ะ อันนี้ไป กรณีของ Galaxy Wing นะ อ่ะ ผมจะเลือกในกรณีที่ไม่มีไอ้นี่ใน drop นะ เพราะผมใส่ไปแค่สอง ผมจะเลือกในกรณีที่เป็น Golden เนาะ เพราะมันทำได้ สิบสี่ damage และทำน่าจะเป็น combo ที่ทำได้บ่อยสุด เพราะว่าผมถอด soul บ่อย อ่ะ หลังจาก Galaxy Wing ปุ๊บตีตีไป สิบสี่ damage สิบสี่ damage เสร็จปุ๊บ มันมีอะไรอยู่ใน soul มันมี Mayday Mayday แน่นอน ระหว่างสองตัวนี้ผมจะต้องเลือก call หนึ่งตัว ซึ่งผมจะต้องเลือก Golden มาเพิ่มอีกหนึ่งใช่ไหม ซึ่ง Golden เนี่ย ถ้าเกิดผมเลือกถอด soul ไปปุ๊บ ผมจะมีตัวสำคัญอยู่ใช้อยู่สองตัว ซึ่งตัวนี้ก็สามารถฟาร์มหา item แล้วตัวนี้ก็อยู่ใน drop ไป เพื่อทำลายชาร์จฟื้น ชาร์จฟื้นนะ ฟื้น ชาร์จฟื้น ที่จริงผม call ผมควรควรจ่าย gauge นะ อ่า จ่ายไปแล้วกัน อ่ะ Mayday call ก็ Golden อีกรอบหนึ่ง ถามว่าตัวไหนมีคุณประโยชน์ ออกออกชาร์จฟื้นไป เท่านี้ สิบสี่ damage บวกกับอีกหกเป็น ยี่สิบ เพราะว่ามี double attack นะ ยี่สิบ Impact Call กี่ wave แล้ววะ <laughs> อ่ะ จ่ายสอง gauge สามารถดึงเทคได้ ซึ่งผมก็จะดึง Golden แหละ แต่แน่นอนว่าเราเผาไปตั้งสองรอบแล้วเนี่ย โอกาสที่บอร์ดเขาจะเหลือมันก็ต่ำอยู่ที่เราว่าจะกดไม่กดนะ เราก็จะ Impact Call เป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมี สี่ คิเป็น ยี่สิบสี่ อ่า อยู่ที่ว่าเราจะมี Dragon Arm หรืออะไรที่เสริมให้มี Double Attack หรือเปล่า อันนี้คือกรณีที่ผมเลือกเป็น Golden นะ อ่ะ กลับมาที่ wave ของ เอ่อ ตัวนี้กับ เอ่อ นี่ กลับมาที่แปดคิของเราเหมือนเดิม หลังจากกลับมาแปดคิของเรานะ โห คลิปนี้นานแน่เลย <laughs> แปดคิ ถ้าผมเลือกเป็น ตัวนี้จะทำได้ทั้งหมด เอ่อ กี่คินะ สิบแปด สิบแปด บวกกับ Triple Buster ที่สามารถเอาจากกองหรือมันมีได้อะมีมันมีโอกาสที่จะทำเป็น เอ่อ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีโอกาสที่จะทำเป็น สิบสาม damage กับ สิบแปด damage นะ ซึ่งผมขอเลือกเป็นคิสูงสุดเลยแล้วกัน สิบแปด damage เพราะมันมีนี่ สิบแปด damage double attack ก็นั่นแหละ สิบแปด ปึ๊บ ผมก็จะเลือกเป็น Golden ทับไป หลังจากที่ตีไปแล้ว สิบแปด นะ ก็จะตีไอเนี่ย มันจะเปลี่ยนแล้ว เพราะว่ามี Triple Buster สองใบ สี่คี Double Attack นะใจเกต สี่คี Double Attack ก็ สิบแปด เป็น ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง damage อันนี้น่าจะเป็นคีที่แรงที่สุดนะ combo ที่แรงที่สุด สิบแปด อันนี้มัน call จากความสามารถ Mayday นะ ย้ำไว้ก่อน อ่า กด Golden นะ ถอด ผมเลือกถอดไอ้นี้กับไอ้นี่นะ เพราะว่าผมจะเก็บไอ้นี้ไว้ใช้กับ World Drinker ปึ๊บ ฝนก็จะตกอีกแล้วอ่ะ Final Phase Impact Call จ่ายสอง gauge ผมเลือกเทคของเออตัวนี้ก็คือนำการ์ดจากกองเข้า soul ซึ่งแน่นอนมันสามารถยัด Double Attack ด้วยความสามารถของซอบิทได้ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดอยู่ไหนนะซอบิท หรือไอตัวนี้ก็ได้ ถ้าตีแล้วโดนยกเลิกได้ Double Attack ก็เพิ่ม wave เหมือนกัน มาดูกันสมมุติซอบิทไม่มีในกล่องกูหาจาก drop ก็ได้เอามายัดกองก็ได้สมมุติไปก่อน นะอ่ะสมมุติยัดซอบิทจากกอง แจ็คตัวนี้มีห้าคี Double Attack ก็ไปเพิ่มอีกสิบหน่วยเป็น สามสิบสอง critical ก็นี่แหละ คือมันตีแรงแล้วก็รัวด้วยผมเลยไม่ใส่ Galaxy Wing นะอ่ะถามว่าตีไปกี่ wave แจ็คเออแจ็คอันนี้ตีไปสอง อันนี้ สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด สำหรับ combo แจ็คสามสี่ตัวเนี้ยแปดแปดที สามสิบสอง critical นะ สามแปดทีสามสิบสอง critical แต่ถ้าเกิดไปใน route ของ golden ล้วน golden สองตัว ก็จะเป็น เอ่อแปดที ยี่สิบสี่ critical นะ หรือเปล่า อ่ะ มันใช่ มันเป็น ยี่สิบสี่ critical เพราะว่า golden มีความสามารถในการ call ทับ แต่ไม่สามารถนำของเข้า soul ได้ ไม่สามารถนำ drop เข้า soul ได้นะ เพราะมันมันบอกว่า call ทับและจ่ายหนึ่ง gauge ซึ่งแต่ครึ่งไอตัวนี้มีข้อดีอยู่แล้วนะ ก็ combo ที่ผมคิดได้ก็มีจะมีอยู่แค่นี้สำหรับแจ็คที่จะใช้ก็คือ ก็นั่นแหละ overturn มันคือกรณีพิเศษก็คือตอนที่เราต้องกดใน turn แรก ๆ อยู่แล้วเนาะ อ่ะ แจ็คที่ผมจะใช้ใน combo ของเว็บคีแรงก็คือ overturn overturn มันกรณีพิเศษเราไม่เอาดีกว่า อ่ะแจ็ค golden Genesis golden อีกใบหนึ่งแล้วก็ไอ้นี่กับไอ้นี่นะ ก็คือ combo ที่สามารถมีได้สองสองแนวทางในการเลือกก็คือ สามสิบสอง critical กับ ยี่สิบสี่ critical ผมจะนับเป็น critical ที่เยอะที่สุดนะในการทำ ซึ่งไอ้สิบสาม critical ด้วยผลจากไอเนี้ย ที่ไม่มี Triple Buster อย่างเงี้ย อันนี้ผมจะ ไม่นับนะ เพราะว่าผมมันมีมันแจ็คในการ Cross Knight มันมีโอกาสทำได้หลายรูปแบบมาก ซึ่งมันเล่นได้หลายรูปแบบเนาะก็ จบกันแค่นี้เนาะสำหรับ combo เนาะก็เกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Card Game Center ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยเพราะว่าเป็นคลิปแรกแล้วก็รายการแรกของ Combo by Center นะครับ อ่ะถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Card Game Center ด้วยพูดไปแล้วผมก็จะพูดอีกกดกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again เจนครับ bye.
いつも挑戦的な自分でいたいから無謀だと笑われてもいさ挑戦的に。